ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พ่อไหลก็ มาอยู่ นำสวนนำนาคือเก่าเนาะครับ เอามะพร้าวน้ำหอมมาปลูกรอบสระเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งไร่นานะครับ นาข้าวพ่อไหลว่าสิงามส่ำใด นะครับ ออกมานาก็เลยเอามะพร้าวน้ำหอมมาปลูกนำเนาะครับ มาปลูกรอบสระ ก็เตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ เตรียมหลุม ใส่ปุ๋ยคอก ใส่โพลีดานกันปลวกนำเนาะครับ ครับสำหรับมะพร้าวน้ำหอมก็บ่หลายดอกครับ ปลูกรอบสระ ก็มีอยู่ แปดต้นนะครับ ที่จะเอามาปลูก ปลูกรอบสระก็ยังบ่รอบดีดอกครับ ซุมปลูกไว้ก่อนแล้วก็มีครับ อันนี้เอามาปลูกเสริม นี่เป็นป่าข้าวเจ้า สำหรับปลาไหลก็ปลูกข้าว เทิงข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ ส่วนใต้นี่ก็ปลูกข้าวเจ้า ส่วนข้างบนก็ปลูกข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวนะครับ มะพร้าวที่ปลูกงวดก่อนนั่น ครับ ก็หลังจาก เกี่ยวข้าวแล้วก็สิลงขุดมันต่อนะครับ ข้าวก็ยังบ่ทันได้พอเกี่ยวปานใด ก็อีกจักหน่อยนี่แหละครับ อีกประมาณ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่ก็สิลงเกี่ยวอาทิตย์กว่าๆนี่แหละเนาะครับ ก็สิได้ลงเกี่ยวข้าวแล้ว ครับสำหรับปลาไหลก็ปลูกไว้หมดทุกอย่างอะโลดเนาะครับเทิงบักแงว เทิงบักลำไย ครับ ภาษาอั่นกลางเพิ่นเอิ้นหยังล่ะบักแงว เอิ้นลิ้นจี่บ่ <laughs> เอิ้นลิ้นจี่เนาะครับ ปลูกรอบสระในนาข้าวนี่นะครับ สระก็ ก็บ่ได้เลี้ยงปลาดอกครับ ก็เป็นสระธรรมชาติ ปลาเพิ่นก็สิขึ้นมาอยู่สระนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาติบ่ได้เลี้ยงนะครับ เออ พร้าวน้ำหอม พร้าวใหญ่เด้อ สิได้เก็บหมากไปให้เพื่อนกินลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ พร้าวน้ำหอม ครับสำหรับผู้ใดก็บ่มีอิหยังที่สิ ลงมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับก็มีแต่งานไร่งานนาเนาะครับ นอกจากสวนมันสวนยางแล้วก็ นาข้าว ที่มาลงคลิปเนาะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆที่เขา มารับชมให้กำลังใจพ่อไหลเนาะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขความเจริญทุกๆท่านทุกๆคนเนาะครับ สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ